ทดลองชงชิมเทียบกันระหว่าง OREA Z1 Zero Bypass กับอันนี้แบบ DIY เองจาก AeroPress ด้วยหลักการมันก็ดูคล้ายๆกันนะ ตั้งแต่ได้มาตอนแรกแล้วก็เลยลอง DIY เล่นกันเองนะคะมาจะใช้กาแฟตัวเดียวกันแล้วก็ชงตาม brew guide ของฝั่ง OREA นะคะ บางทีก็มีการทดลองอะไรแปลกๆประหลาดๆที่ไม่จำเป็นเราเล่นอะไรกันใน Reddit เขาถกเถียงกันนะคะว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไง มันก็จะลงไปกระแทกผงกาแฟแรงกว่า เหมือนขุดลงไปมากกว่า มีทฤษฎีแปลกๆอีกเยอะนะคะ ลองไปอ่านดู คนที่จริงจังมันก็จริงจัง เมโลดริปนะคะ ไอตะแกรงอันนี้ จริงๆก็น่าจะใช้ตะแกรงของ AeroPress ได้เหมือนกัน แล้วว่ามันไม่มีทางที่รสชาติจะเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน สายน้ำที่ลงไปมันไม่เหมือนกัน ความสูงมันก็ไม่เหมือนกัน มันก็ไม่น่าจะไหลช้าไหลเร็วเท่ากันด้วย ก็สนุกสนุกนะคะ มาลองดูว่าจะรู้ไหมว่ามันต่างกัน ฝั่งนี้ลงช้ากว่าปะ จริงๆไม่ต้องวนสิ ไปค่ะ พยายามดูตัวเลขเวลาให้ลงไปพร้อมกันนะคะ ไหลช้ากว่า การทดลองที่ไม่จำเป็น อันนี้จบช้ากว่าเยอะเลยอะฝั่งนี้ AeroPress ฝั่งนี้ OREA มีป้าย ฮะ เอาจริงเหรอ คนเทของเราออกแบบการชิมมาให้ไม่ง่าย อาจจะเทฝั่งละ2แก้วหรือฝั่งละ1แล้วก็ฝั่งละ3เขาบอกอาจจะเหมือนกันหมด มันเหมือนกันอะ เขาบอกให้เชื่อความรู้สึกแรกเหรอ อย่างนี้เหรอ เอาใหม่ หรือมันเหมือนกันทุกแก้วเหรอ ชิมจนจะหมดแล้วอะแม่ใจว่าอันนี้อยู่ ขออีกที เบอร์2ผิดเหรอ
ผิด
<laughs> กันว่าอันนี้มัน อันเนี้ย ไม่ชัวร์ ผิด เบอร์2 เบอร์1 2กับ4เหรอ ไม่ก็ตอนแรกอะไม่แน่ใจระหว่างอันเนี้ยแหละ ทำไมมันดูไม่ค่อยต่างกันเลยอะ
ที่คิดว่าสวย
ต้องไปฝึกมาใหม่ เพราะว่าไม่สามารถจับคู่ได้ ฉันลงแข่ง cup taster ไม่ได้แล้ว อุ้ย เขาบอกว่าเอาอีกที ผู้ชมก็คือรู้เลยว่าไม่ได้เตรียม by test รอบที่2 มันเย็นแล้วมันยากกว่าเดิมไหม มันคือกาแฟตัวเดียวกันที่ชงต่างกัน ยากอะอย่างนี้เหรอ อันนี้เป็น AeroPress อันนี้เป็น OREA 4 2 1 OREA 3 อันเดียวที่เป็น AeroPress เกือบถูก เขาบอกว่ามีอยู่2อย่างคือ1 มันแยกไม่ออกจริงๆ มันเหมือนกันกับ2 การอ่อน การแยกไม่ออกเอง ไปลองเล่นกันดูนะคะว่าแยกออกหรือเสียใจ ถูกไล่ออกจากวงการกาแฟแล้ว